เจลเลอร์กฤติมุก สมาชิกวง LAZ one
สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ พี อาร์ วาไรตี้ ดอท เน็ต ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆ ได้ด้วยตัวคุณเอง ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์และคนละหนึ่ง Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
สำหรับขาแดนประจำวงนะคะ เป็นใครไปไม่ได้นอกจากน้องเจลเลอร์กฤติมุกค่ะ คลิปนี้ PRvariety จะพาไปส่องโปรไฟล์ของหนุ่มน้อยคนนี้ให้มากขึ้นกันค่ะ น้องเจลเลอร์นะคะ เป็นขาแดนประจำวง LAZ one กับประสบการณ์การเต้นที่เต็มเปี่ยม เคยผ่านการประกวดการเต้น และเป็น backup ให้กับศิลปินดังมากมายทำให้ในทุกๆ ช่วงลีลาที่ถ่ายทอดออกมาเนี่ย แข็งแรงและมีความ entertain ทะเล้นแบบธรรมชาติ เจลเลอร์นะคะ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด มีความฝันอยากเป็นศิลปินด้วยการชื่นชอบการเต้นทำให้น้องเนี่ยได้ร่วมทีมแข่งขัน และคว้ารางวัลกลับมาได้มากพอสมควร และเมื่อโอกาสมาถึง น้องก็ได้ร่วมเข้ารายการ Last Icon ทำให้น้องเนี่ยได้โชว์สเต็ปฝีมือของตัวเองและศักยภาพอย่างเต็มที่ ในที่สุดก็ได้รับคะแนนโหวตในลำดับที่ สี่ และได้ร่วมเดบิวต์เป็นหนึ่งในสมาชิกวง LAZ one ได้สำเร็จค่ะ เป็นอีกหนึ่งหนุ่มน้อยในวง LAZ one นะคะ ที่ขี้เล่นน่ารักทะเล้นและเป็นธรรมชาติ ซึ่งบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยน้องเจลเลอร์ฮอตมาก ๆ เลยค่ะ และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง วี ที Headset